พี่หน่อย
สวัสดีครับผมทวนทองแป๊ะสายสี่แล้วก็ปอเพชรไข่แก้วครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ตอนนี้ซ้อมเกือบเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
อยู่ที่ประจวบ
ปอเพชรไข่แก้ว ประจวบครับ
ที่เดิมเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีนกกระชัยมี ยอดมงคลมีศิลาเพชร
ก็คือเพื่อนพี่ๆในค่ายเยอะเนาะต
ครับแล้วก็พี่ฟ้าลั่น
อนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ย่าง27
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
63ครึ่ง64
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยจังหวะฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรผาไทยเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
เขามวยสองกาดครับซ้ายขวา
วันนี้มาเจอเขา
แล้วก็แข้งซ้ายครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ น่าจะค่อยๆตั้งรับไปก่อน
ไปตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเวทีเอาล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ต่อยล่ามเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
โลนินสันมั้ง
เป็นบ้าง
แพ้น็อกยก3
ไปพาแพ้นอกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
วันนั้น128ครับ
128นี่ต่อย129เนาะเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่.6ครับ
.6 ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่นะ
ครับ
เอาชนะคืนด้วย
ใช่
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ไฟนี้3 โล 4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
100 กว่า
100 บวกกันเนาะคนจังหวัด
สมุทรสาคร
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
พอมาชนะกับใครนะอ่ะโชคดีครับ